เป็นเรื่องธรรมดาของวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในบ้านตื่นสาย มีคนขยัน อุ้ยไม่ใช่ มีแมวขยันอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> มันจะหิว มันจะหิวมากเลย ไม่มีใครตื่น <laughs> ไปดูพฤติกรรมวันหยุดเสาร์อาทิตย์กันออสตินก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่ออะไร ไปดูกันค่ะ
เสียงใครอ่ะ ฮะ ใครอยู่ข้างนอก ฮัลโหล ใครอ่ะ เสียงคุ้นๆ เสียงคุ้นๆไหนแย้มดูหน่อยดิ แย้มดูดิ ใครอ่ะ มีใครมาอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย เสียงใครอ่ะ หืม หนูเป็นใครอะลูก หืม มาหาใครคะ ไปแล้ว ใครอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ แรงเยอะ แรงเยอะ หนีบคอเลย หนีบคอเลย หนีบคอ หนีบคอ <laughs> ไม่เข็ดอีก ไม่เข็ดอีก หนีบคอ หนีบคอ หนีบคอแล้ว โอ้โห ไม่เข็ด จะเข้ามาทำไม ฮะ จะเข้ามาทำไมถามหน่อย ออสติน ไปละ ไม่เข้ามาแล้วเหรอ ออสติน ไปแล้วบ่ ปิดได้สัน ออสติน ออสติน ไปไหนแล้วล่ะ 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 อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง ปิ๊บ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 